สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับมารีวิวแล้วกันตัว Option Society Platform นะครับ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ล่าสุดของทาง Option Society ของเรา ซึ่งนะครับตัว Option Society Platform นะครับก็เป็นแพลตฟอร์ม Support นะครับการเรียนการสอนในตลาด Option นะครับก็จะ นักลงทุนนะครับ ก็สามารถนะครับมาเรียนนะครับผ่านแพลตฟอร์มได้นะครับ คล้ายๆกับ Skill Lane Future Skill อะครับ แล้วก็คนสอนก็สามารถสอนผ่านแพลตฟอร์มของเราได้ครับตัวรูปแบบธุรกิจก็จะประมาณนี้เลยครับ เราเป็นตัวกลางนะครับที่เชื่อมระหว่างคนเทรดกับคนสอน แล้วก็แพลตฟอร์ม Option Society เนี่ยเราก็จะเน้นเฉพาะนะครับในอุตสาหกรรม Option โดยตรงเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ในตัวนี้เนี่ยเริ่มต้นเราจะมีตัวคอร์สเรียนก่อนนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องมือต่างๆ ตามมา แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยแพลตฟอร์มนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มการเรียนการสอน Option นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจที่จะสอน Option มีความรู้มีเทคนิคอยากจะแบ่งปันนะครับ ก็สามารถมาสอนผ่านแพลตฟอร์ม Option Society ได้นะครับ เราก็จะมีหลายอย่างนะครับที่สนับสนุนให้กับอาจารย์สอนนะครับ เพราะว่าเราเชื่อมั่นว่าอาจารย์สอนนะครับ Option คือกลไกสำคัญที่จะส่งเสริมอุตสาหกรรม Option ให้เติบโตได้นะครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้ความรู้ในอุตสาหกรรม Option ถือว่าน้อย สาเหตุก็เพราะว่าอาจารย์สอนน้อย อาจารย์สอนที่มีประสบการณ์น้อยนะครับ ถ้าเกิด Option Society ก็เลยเข้ามาส่งเสริมตรงนี้นะครับ ส่งเสริมอาจารย์สอน แล้วก็ให้ความรู้ในตลาดเนี่ยมันมีความหลากหลายมากขึ้น ความรู้ในตลาดเยอะขึ้น คนก็ได้เรียนสิ่งที่ดีขึ้นขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นสิ่งที่ Option Society นะครับเป็นกำลังทำอยู่